เฮ็ดตาสงตาวันหลอกล่อให้น้องใจใจ สร้างมาเป็นผู้ชายตาสั่งแค่น้อถ้าไอ้บ่มีใจก็อย่าเฮ็ดให้น้องขึ้นนำเนาะเอาหน้ารอรออายให้ขึ้นต่อว่ามีใจกันแล้วโอ้น้องเลี้ยวเบิ่งทางซ้ายแล้วหันมาแนมขวาไอ้ขยิบตาเลยยิ้มมาหัวใจเต้น เจ้าคนใดอ่างกายเข้าไป
ผมก็ซี้ปึงเงงปิงเงงนะคะ ไม่ได้รีดผม เป็นอย่างคอยถามผมมันเป็นอย่างมันเป็นอย่าง
มันเสียงดัง
เสียงดังเราเป็นอย่าง
บ้านเพิ่นรำคาญ
รำคาญอยู่ใส่ผู้ใดมาว่า
เอ้า
เจะบ่เคยเห็นเขาร้องเพลงไม่ออกโคโฟนบ่
เอ้ามันก็ว่ามัน มันบ่ตี
อันนี้เป็นอย่างบัดอันนี้มันเป็นอย่าง
เออมันโฆษณา
กะมันตายโลด กะมันตายเลยไม่ต้องไปสนใจมัน ก็แล้วแต่นะเห็นคนอยู่ไม่อยากเข้ามาก็แล้วแต่คนแก่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็แล้วแต่กะมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน ใครพูดมากจะเอาขี้ยัดปากให้มัน ให้มันอื่นไม่ลงไปเลย ให้มันแค้นอยู่ในคอนะให้มันไม่หาย กะมันตายโลด กะมันตายเลยไม่ต้องไปสนใจมัน ก็แล้วแต่นะเห็นคนอยู่ไม่อยากเข้ามาก็แล้วแต่คนแก่มันก็เป็นแบบนี้แหละ ก็แล้วแต่กะมันตายเลยบีบี้ไม่ต้องไปสนใจมัน